สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอพรทิพย์ซัดแรง แตงโมเป็นคดีแรก ญาติผู้ตายไม่ได้อยู่ข้างผู้ตาย หมอพรทิพย์เปิดใจ ต้องบอกเลยว่าผ่านมาเกือบจะ3 เดือนแล้ว กับการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งงานนี้หลายๆคนเกิดข้อสงสัยมากมายเลยทีเดียว แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกมาแถลงปิดคดีไปแล้วก็ตาม ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าคนที่รักแตงโมออกมาหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงว่าเป็นฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุ ล่าสุดแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สู้คดีแตงโม ก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ในบางช่วงบางตอน เผยว่าคดีแตงโมเป็นคดีแรกที่ตัวแทนผู้ตายไม่อยู่ข้างผู้ตาย อะไรคืออุปสรรคของคดีนี้ หมอพรทิพย์อุปสรรคใหญ่สุดเลยคือ เป็นคดีแรกที่ตัวแทนของคนตายไม่ได้อยากให้เราเข้าไปช่วยเต็มที่ คือทั้งแม่และทั้งทนาย เราพยายามเรียกให้เขามาดูแผล เขาให้ตัวแทนมา ก็ไปว่าตัวแทนอีก อุปสรรคที่สองคงจะเป็นพนักงานสอบสวน แต่พนักงานสอบสวนเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่เชื่อ เขาก็ไม่เอา แนวโน้มจุดจบคดีนี้ หมอพรทิพย์ตอบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีหน้าที่ทำให้ดีที่สุด ถ้าถามว่าทำไมไม่พูดตั้งแต่ตอนแรก ก็มันพูดไม่ได้ เราเชื่อได้ว่าธรรมะจัดสรร ธรรมะก็จะคุ้มครอง อย่าเพิ่งไปหมดใจว่าทำอะไรไม่ได้ เป็นคดีแรกในชีวิตที่ยาก หมอพรทิพย์ไม่ใช่ค่ะ เป็นคดีแรกที่ญาติผู้ตายไม่ได้อยู่ข้างผู้ตาย คาดการแนวโน้มคดีจะจบยังไง หมอพรทิพย์ไม่เคยคาดค่ะ ปล่อยไปตามธรรมชาติ มันจะจบยังไงก็ช่างมัน แต่สักวันหนึ่งมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เราทำให้ดีที่สุด ย้อนกลับไปคดีดังที่คุณหญิงหมอปฏิเสธเงินล้าน หมอพรทิพย์ตอนนั้นดังจากคดีเจนจิรา บุคลิกแปลก สื่ออยากจะสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์อยากจะให้ถ่ายโฆษณา มีครั้งหนึ่งเชิญเราเล่นหนังมั่ง โฆษณามั่ง เราก็มานั่งคิดว่าคงไม่ได้ให้เรามาเพื่อค่าตอบแทนพวกนี้ เลยขออนุญาตเขาว่าขอไม่เอา คุณหญิงหมอกับตำรวจเหมือนเส้นขนาน มีโอกาสมาเจอกัน แล้วเดินไปด้วยกันได้ไหม หมอพรทิพย์ย้ายมากรุงเทพก็ทำงานคู่กันมาตลอดเลยนะ ไม่มีวันที่จะทำให้เราเปลี่ยน มันต้องเป็นความจริงอย่างเดียว เคยโดนข่มขู่บ้างไหม หมอพรทิพย์บ่อยๆ มีเสียงเข้ามา แต่หลังๆเราเชื่อว่าความเกลียดยิ่งกว่าการข่มขู่ ด่าแบบ ด่านอกรอบ ด่าในรอบ ด่าแบบตรงๆ เราก็ฝึกแล้วว่า ไม่เอาใจไปรับก็ช่างหัวมัน เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเราไม่ได้ทำเพราะเกลียดเขา เราทำแทนคนตาย ไม่ใช่แค่คดีแตงโม เสมอมาก็เป็นอย่างนั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ